เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ที่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเป็นอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจในตำแหน่ง CM นะครับ เพราะว่านะครับแลกมานะครับ500 แต้มถือว่านะครับ เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆนะครับ คือ status แล้วก็ค่า พลังต่างๆ มันเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นฮวนเซบาสเตียนนะครับเวรอนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ชอบมากนะครับ เคยเล่นนะครับในเวอร์ชันเก่าๆนะครับ ก็ถือว่า เป็นการ์ดที่มาใหม่ถือว่าดีมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจมากคือ เอามานะครับความสามารถเยอะมากนะครับ ก็เล่นได้ 2ตำแหน่งนะครับ เป็น CM แล้วก็ CAM นะครับ ปกตินะครับเอามาแบบนี้นะครับ CM ก็ถือว่าดีนะครับ มี เป็นแบบการครับ Box to Box ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ที่อัพมานะครับมี 2 แบบนะครับ ถ้าต้องการนะครับ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเยอะๆก็อัพการรับรู้นะครับ ถ้าต้องการพลังงานหน่อยนะครับ เป็น อัพสภาพร่างกายก็ได้นะครับ ถ้าอัพร่างกายแล้วมันจะมาตรงนี้นะครับ จะมาเพิ่มพลังงานก็คือจะเป็น 5 ดาวเลยนะครับ เป็น อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนสูงนะครับรูปร่างต่างๆ ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นกองกลางที่ปะทะได้นะครับ แต่มีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมนะครับ ถ้า skill นะครับ4ดาวนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ มาดูนะครับแค่ ตรงนี้นะครับ OVR พื้นฐานนะครับ เป็นแค่ 110 แต่ผมทำเป็นเม็ดม่วงมานะครับ แต่ว่าได้ฝีเท้าที่ถือว่าเร็วพอตัวนะครับ การจบสกอร์นะครับ คือความสามารถหลักๆ คือยิงนอกกรอบนะครับ แบบ ยิงนอกกรอบมันจะเป็นจุดเด่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับค่านะครับในการส่งบอลนะครับ คือเยอะมากนะครับ เอาแบบไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับ คือนะครับ ใกล้นะครับ160ไกลนะครับ159นะครับ ประมาณนี้มันถือว่าเยอะมากนะครับ มุมมองนะครับเพิ่มมาจากการรับรู้นะครับอัพค่า skill เป็นรับรู้นะครับ คือเพิ่มขึ้นมาสูงมากนะครับ เปิดบอลอะไรต่างๆนะครับทำได้ดีนะครับ อันนี้นะครับการเลี้ยงบอลนะครับ ไม่ได้บวกอะไรมากนะแต่ว่าค่า status มันสูง แล้วก็มีความสมดุลนะครับ ค่าเกมรับนะครับคือ มันจะต่ำไปหน่อย เพราะว่ามันจะออกเป็น พวกตัวนะครับ แดนกลางแล้วก็จะเป็นตัวลุกขึ้นนะครับ มันจะ ค่าเกมรับมันจะไม่สูงมาก แล้วก็ค่าสภาพร่างกายนะครับอาจจะไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ อัตราเกมบุกนะครับ บุกแล้วก็รับนะครับ ได้แค่ปานกลางนะครับ แต่ว่ามัน เวลาดูในเกมโหมด Manager จะเป็นอีกแบบนะครับ ความสามารถนะครับมีนะครับเหนือชั้นนะครับ ส่งบอลไกลได้นะครับ แล้วก็ยิงนอกกรอบนะครับ playmaker ไซก้อยนะครับได้หมดนะครับ status แบบนี้นะครับก็ประมาณนะครับตัว เดวิดแบ็คแฮมนะครับ ราวๆนั้นเลยนะครับ นั่นดูนะครับ นี่ก็ถ้า ลองเปรียบเทียบกับตัวแบบนี้ดูนะครับ ตัวแบบนี้ก็มันจะมีค่าเกมรับที่ต่างไปนะครับ อันนี้สภาพร่างกายจะดีหน่อยนะครับ แต่ละตัวนะครับจะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เวรอนก็ ถือว่านะครับเป็น อีกหนึ่งตัวนะครับที่ความสามารถอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูใน Manager นะครับ ก็ถ้าเป็นนะครับ ตัวรับลงมานะครับ แล้วก็ตัวกลางครับจะ เล่นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ นอกจาก Manager นะครับ ถ้าจะโซ VSA หรือว่า Head to Head นะ Head to Head ผม มันยังตำแหน่งมันยังไม่สูงนะครับ เดี๋ยวตำแหน่งสูงเดี๋ยวจะรีวิวนะครับ นี้นะครับ ระบบก็เซตไว้ประมาณนี้นะครับ 2131 นะครับ 1122 นะครับ แล้วก็เอาประมาณนี้นะครับ 3131 นะครับ ก็มาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 500 แต้มมันจะคุ้มไหมนะครับ คือมีความสามารถในการนะครับ จ่ายบอลไปข้างหน้าได้ดีนะครับจ่ายทะลุนะครับ แทงทะลุช่องนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าในเกมจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Manager นะครับ มันมีระบบคำสั่งควบคุมไว้แล้วนะครับ แต่ว่า มันจะทำตามหรือว่าเวลาเจอคู่แข่งแบบไหน มันจะทำแบบไหนนะครับ มันแต่ละแบบนะครับ มันจะควบคุมไม่เหมือนกันนะครับ นี้ก็เอามานะครับ จะเป็นตัว สร้างสรรค์เลยนะครับ แต่ว่านะครับ อาจจะเกมรับอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ไม่เหมือนตัวนะครับที่เป็นรุดกุลิตหรือว่าตัวอื่นนะครับ ดูจังหวะนะครับนี่ นะครับ ขยับตามตำแหน่งนะครับ ก็มีวิ่งนะครับ แต่เหมือนไม่กดดันแบบสุดๆเท่าไหร่นะครับ นี่ครับวิ่ง ไม่ได้เร็วมากๆนะครับ แต่มันเป็นตัวที่กำลังดีนะครับ เดี๋ยวดูตอนได้บอลนะครับ แต่ละตัวนะครับ AI ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ดูนะครับความแข็งของดร็อกบานะครับ น่าจะ ล้ำหน้านะครับ แต่ว่านะครับ นี่ครับแป๊บเดียวนะครับ จ่ายบอลทะลุนะครับตัว แบบนี้นะครับ เติมนะครับดูนะครับจังหวะนี้นะครับ ยิงได้ไหมโอ้โห นิดเดียวนะครับ โดนสกัดก่อนนะครับ เติมเกมก็ถือว่าดีนะครับ แต่ดูตำแหน่งนะครับที่จะยืนนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับเบลนะครับ1ประตูนะครับ เบลสำหรับลูกโหม่งก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าส่วนสูงดีนะครับ ต้องมาดูเวรอนอีกนะครับ นี่นะครับดูจังหวะได้บอลนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ได้ผลดีนะครับ balance ดีนะครับจับแล้วก็ถือว่า จ่ายได้ต่อนะครับนี่ครับส่งผล ก็จากตัดบอลแดนกลางได้นะครับจ่ายให้ ตัวฟอร์รันมานะครับ แล้วก็มีส่วนกับเกมนะครับถือว่าดีนะครับ แต่อยากดูนะครับเวลาจ่ายแบบแทงทะลุนะครับ น่าจะหมุนกลับนะครับ มาอีก1ประตูนะครับ ก็รออยู่นะครับแต่ตัวฮัมซิกยิงได้นะครับ รอข้างหลังฮัมซิกนะครับแต่ว่านะครับ ตำแหน่งยืนนะครับเหมือนจะสูงหน่อยนะครับ เหมือนจะยืนสูงๆหน่อยนะครับแต่ว่า โอกาสได้บอลมันน้อยไปนิดนะครับ ดูนะ เล่นบางจังหวะก็ ไม่ได้บอลนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วก็จ่ายได้แล้วก็จ่ายออกนะครับ ดูนะครับ โอ้โห มันไม่มีมุมแล้วนะครับ ขึ้นไปทำเกมลุกก็ถือว่าดีนะครับ นี่นะครับ จับจังหวะนะครับ แต่ว่ายิงนะครับ ติดนะครับ น่าจะหลุดนะครับแบบนี้นะครับ โอเว่นเร็วนะครับ แต่ว่าพลังงานจะน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ พลังงาน4ดาวนะครับ แต่ความเร็วนะสุดมากนะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับเอาไว้นะครับ สร้างสรรค์เกมได้นะครับ เติมเกมลุกได้นะครับ แต่ว่าเกมรับเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีลงมานะครับ มี ปะทะได้นะครับ ได้อีกประตูนะครับ ถ้าได้บอลนะมันจ่ายบอลดีนะครับ แต่ว่านะครับมัน บางจังหวะนะครับเขาเล่นมันจะต่างไปนะครับ บางทีก็ อาจจะไม่ได้ดังใจนะครับ แต่ว่านะเป็นตัวที่ ทำเกมได้ดีนะครับทำเกมลุกได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีจังหวะนะครับในเกมนี้นะครับ ก็อาจจะเล่นแค่แมตช์เดียวให้ดูนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ คือความสามารถการทำเกมนะครับ การทำเกมดีนะครับ แล้วก็ร่างกายดีนะครับ ปะทะได้นะครับ มี balance ที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ถือว่าไซส์แต้มแรกน้อยมากนะครับ ใน เกมนี้ก็ถือว่านะครับ มีส่วนกับเกมนะครับ แต่ไม่ได้ยิงนะครับ แต่โอกาสนะครับยิง3ครั้งนะครับ ถ้าตัวเขาไม่ปิดมุมหมดนะครับ มันก็จะได้ประตูนะครับ แต่ว่านะครับ โอกาสยิงเยอะนะครับ คือเป็นตัวที่รอยืนตำแหน่งในการยิงนะครับ ได้ดีนะครับ แต่ว่าแมตช์นี้นะครับ ยิงไม่ได้นะครับ แต่ว่านะครับ หลักๆนะครับ การนะครับจ่ายบอลทำเกมนะครับ คือดีมากๆนะครับ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวนี้นะครับ จากที่เล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ คือเรื่องเกมรับนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวนะพวก วา กุลิตหรือว่าพวกตัวอื่นนะครับ ที่จะบีบคู่ต่อสู้นะครับ แล้วปะทะคู่ต่อสู้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับถ้าสามารถปะทะได้ไหมสามารถปะทะได้นะครับ มันมีความแข็งแรงนะครับ ร่างกายดีปะทะได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับคือการทำเกมนะครับ หลักๆคือการทำเกมนะครับ การปะทะทำเกมนะครับ แต่ว่าถ้าจะทำเกมรับนะครับ มันจะน้อยไปหน่อยนะครับ ในตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าต้องการตัวทำเกมแล้วก็ ขยับนะครับ ไปยืนตำแหน่งตัวรุกได้ก็ถือว่านะแนะนำนะครับว่าตัวนี้นะครับ ถือว่ากำลังดีนะครับ OVR ก็พื้นฐานนะครับ 110 นะครับกำลังดีเลยนะครับ อันนี้ก็มารีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวที่ถือว่าใช้งานดีนะครับ อันนี้ผมทำนะครับ แค่เม็ดม่วงนะครับยังใช้งานได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าประมาณนะครับเม็ดแดงก็ น่าจะดีกว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ